ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. An enemy has You have defeated an enemy.
ช่วย
You have defeated an enemy. Has been defeated. Legendary. An ally has been defeated. Onslaught.
เอาผมไปแล้ว
An ally has been defeated. Dominated. An enemy has been defeated.
เสียงไหม
Legendary. An enemy has been defeated.
อย่าเห็นร่มกู
Your team has
อย่าเห็นร่มกู
tower. Legendary. Legendary.
บัฟฟ้าศัตรูยังไม่เกิด
Legendary. An enemy has been defeated. Double kill.
ล่ำโมมัวครับล่ำโมมัว
An ally has
ยุ้ยนะขอดมา
Legendary.
เอาละครับผมสวัสดีคนที่เขามาเบิ่งทุกคนครับผม มาถามาถาเบิ่ง
สู้กับศัตรู
ไก่น้อยเล่นแครี่ครับ สีรอดหรือสีร่วง มิซาเป็นโดเรียอันนี้ล่ะ อือหือบ่ถือจักนัด ใจเย็นนะ ร่ม
สุดยอด
นี่ยังวะ เจ๊กปุ้ย เฮ้ย ระวัง เฮ้ยยังแบบแบบ
An enemy has been defeated.
สวย หนึ่งศพแล้วครับผม
ไม่อยากจะเชื่อ
นี่ อหย่างแบบแบบ เสียงยังวะ เสียงยัง อือหือบ่ได้
เจ๋งแจ๋ว
แต่ก็โอเคสวย ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่น เดี๋ยวตายเกิดยากอีก
สุดยอด ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ล่ำซื้อสวยล่ำซื้อสวยแต่แต่แอดติด
ดีมาก
ผากมันนี่ โอ้โห อุตส่าห์ล่ำติ้งนิ่งติ้งนิ่ง อันนาดว่าจังไดครับผม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อืมโล่งโล่ง บ่กลับเล่นบ่ เรื่อยๆเกิน อันนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หลายล่ะ
ถอย
เริ่มหลายล่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หน้าคอดแล้ววะโอ้ก็ไปมึงกลับไปกลางแน่เมย์ก็ได้ เมย์กลับไปกลางไงเนี่ยครับ อ๋อ รีสกิลให้หมู่ แล้วก็ว่าอยู่เสียงหยัง ปินติด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
หน้าคอร์ดป้านี่ตายด้วยเนี่ย ไปละครับ เพนละครับบายูละครับ อือหือ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวยงาม
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เกือบจะตุยไปแล้วหนึ่ง โอ้โห ฟังนี่ยังไงครับ
ความสัมพันธ์ทางสายเลือด
ป้าแดงอือ
An ally has been defeated.
หือแพ้ ฟอเรนกะสิอยู่แถวนี้ล่ะนี่
Your tower has been destroyed.
อยู่ปะ บ่มีฮะยังอยู่อยู่
ความมืดมิดพลังแห่งผีตาโขน
มาที่ล่ะนั่นมาที่ล่ะกูจะตายให้เบิ่งนี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชีวิตคือการเดิมพัน
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
จึงใดฟอเรนมาบ่ฟอเรนมาบ่
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเรา
Dominating.
เย้ยตาย
ตี
Have been defeated.
โจมตี
โอ้หามันนี่
เทวนัส
เล่นโง่บูดอ
Tower has been destroyed.
โอ้เล่นมันเล่นช่ำโอ้เสียเงินให้มันล่างกระแตกจึงใดครับ
Legendary!
เรียบร้อย
สุดยอด
ความมืดมิด
รวมตัว
เลือดต้องล้างด้วยเลือด
กำลังไปถ่าแป๊บหนึ่ง
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
กลับละเด้อในป้อมเพียงใดฟืบได้บ่อนาถอือหือบ่ได้
ความสัมพันธ์ทางสายเลือดจะตราตรึงชั่วนิรันดร์
กลับสู
ถอ่ย
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ตายหมด โอ้หามันนี่บ่คุ้มยังเอาไหมบ่ฟอเรนมึงอ่ะเอาไหมบ่ฟอเรน
เอานี่ไปกัน สักวันข้าจะ
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เลือดต้องล้างด้วยเลือด
Dark Slayer has been defeated.
เฮ้ย จุ๊บเฮ้ย
You have defeated an enemy.
Holy Dragon has been defeated.
Double kill.
เจ๋งแจ๋ว Nice assist. ระวังพุ่มไม้ด้วย
ความมืดมิดดาวกระจาย
ปิดบ่ บ่กล้าไปนะมึง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฆ่ากูไปตาย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
บ่กล้าไปนำออบ เดี๋ยวมันพาไปตาย เอาแค่แน่ ไม่บ่ล่ะ กระโดดมานี่ จึก
Your team has destroyed a tower.
อื้อหือ โดนยก โดนยกก่อน
Your team has destroyed a tower.
ดาวกระจาย
An ally has been defeated. Legendary! An ally has been defeated. Onslaught. Enemy double kill. Double kill.
อย่านำกูมาเด้อ จั่งใด อย่าจั่งใด กลับตัว
เข้าสู่เงามืด เลือดต้องล้ ด้วยเลือด ดาวกระจาย
ไปแล้วครับผม ออบผม ออบผมไปแล้ว
An ally has been defeated. Dominated.
Nice assist.
An enemy has been defeated. Double kill.
ดีมาก
เข้าสู่เงามืด
ไผสิอยู่ก็อยู่ครับ ไก่ปู
ความมืดมิด
Your team has destroyed a tower.
เอานี่ไปกัน เข้าสู่เงามืด
ไหวบ่น่ะ น่าจะไหวนะ
Legendary.
สวยงาม
ไม่อยากจะเชื่อ
Double kill.
จบได้ก็จบเลยสู
Shut down. An enemy has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไปอีกแล้วออบกู
Destroyed a tower.
เกียรติยศแห่งนินจา
An enemy has been defeated.
อ้าว เสียปีกเฉย กดผิดหามัน
รวมตัว
ความสัมพันธ์ทางสายเลือดจะสร้าง
An ally has been defeated.
ดีมาก
ให้ข้า ความมืดมิด สองสองความแห่งความตาย
Nice assisting. เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว Nice assist.
ต้องล้างด้วยเลือด
น่าคอยไปจังใดครับ
An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ความมืดมิด ข้าจะปลิดชีพพวก
เสียงไหม
Legendary! An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เนยล่ม
ศัตรูแตกหมดแล้ว
อย่าเห็นล่มกู
จะถูกปล่อยมายัง
อย่าเห็นล่มกู
Tower.
พลังแห่งความตาย
Legendary!
อิทธิฤทธิ์ผีตาโขน ดาวกระจาย เข้าสู่เงามืด
Legendary!
ไม่ถูก ความมืด
Enemy ultimate!
Infinite Slayer has appeared.
Enemy double kill!
โอ้โอย เอาอีกว่าสู
โจมตี Dark Slayer รวมตัว
เอาดากวอ
รวมตัว
ดาวกระจาย
รวมตัว
เงามืด โอเน่กัน
บัฟฟ้าศัตรูยังไม่เกิด
Legendary!
พลังแห่งผีตาโขน
Enemy bloodbath! An enemy has been defeated. Double kill!
สวย
โอเน่กัน เกียรติยศแห่งนินจา
รวมตัว
คือการรักษาคำสั่ง ดาวกระจาย โอเน่กัน
Infinite Slayer has been defeated.
ให้ข้า
มาอีกแล้วแต่ จบได้ปะเนี่ย นี่ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังแวบแวบข้างหลังแวบแวบ ข้างหลังแวบแวบ
Legendary!
ไม่ถูก ความมืด
จึ๊กจึ๊ก เอาเคี้ยวกัน
Enemy has been defeated. Double kill.
ล่ำมัวมัวครับล่ำมัวมัว
An ally has
ยุ้ยนะขอดมา
legendary.
โอ้ย ไปแล้วครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่งทุกคนครับผม เอาไว้พอกันคลิปหน้าครับผม